มือไม่ได้ติดทะเลทะเลทรายและภูเขา รถไฟฟ้าวิ่งไปไม่ได้ คือวิ่งไปทางนู้นมันก็เปลืองอ่ะถ้ามองในแง่ของการพัฒนามันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นวิธีเขาก็เลือกทางไหนฮะเขาเลือกลงมาทางนี้ครับเส้นสีเขียวเส้นสีน้ำเงินเส้นสีแดงตรงนี้ครับที่ผ่านไทยเนี่ยฮะ
เออ
เนี่ยฮะคือวิ่งที่รถไฟฟ้าคือเขาออกเขาขอให้เราเขาขอให้เราทำเขาจะทำให้เราฟรีด้วย แต่เราไม่เอา บ้าเปล่าวะ เขาจะทำให้เราฟรีจริงๆเขาจะทำให้ลาวเขาทำให้ลาวฟรีแล้วนะครับเส้นสีน้ำเงินนี่คือเส้นที่ผ่านลาวเขาทำให้ลาวฟรีเขาลงมาทางนี้ครับเพราะว่าคุ้มกว่าที่จะวิ่งไปทาง ตะวันออกเพราะวิ่งทางนี้เนี่ยมันผ่านเมืองสำคัญหมดถูกป่ะมันผ่านลาวผ่านไทยแล้วก็พอลงมาข้างล่างแล้วก็วิ่งจะต่อรถไฟฟ้าตรงนี้วิ่งมาอีกนะเพื่อจะไปลงออกทางมาเลเซียอีกคนที่ซวยนี่คือสิงคโปร์นะฮะ คนที่ซวยคือสิงคโปร์ถ้าทำตรงนี้เสร็จแล้วเวียดนามตรงนี้เขาไม่แคร์นะครับเวียดนามตรงนี้เวียดนามตั้งใจจะทำรถไฟฟ้าวิ่งกันตรงนี้สังเกตให้ดีนะครับวิ่งไปแล้วได้อะไร คือวิ่งไปทางเวียดนามตรงนี้วิ่งแล้วไม่ได้อะไรอ่ะ มันเวียดนามเองจริงๆเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เพราะเขาเป็น hub ไม่ได้เพราะเขาอยู่ขวาสุด
เออ
แต่ว่าไทยเราอยู่ตรงกลางตรงนี้ฮะคือความที่เราควรจะต้องได้ อันนี้ฮะมันตอบโจทย์อีกมหาศาลเลยรู้ป่าวว่าถ้ารถไฟฟ้าความเร็วสูงมันวิ่งจากตรงจีนทางตะวันตกมาแล้ววิ่งลงมาทางใต้ของประเทศไทยเนี่ยมันตอบโจทย์อีกหลายธุรกิจมหาศาลการเติบโตของประเทศไทยมันจะวิ่งออกไปในแนวขนานแบบคือมันจะวิ่งกระจายออกในต่างจังหวัดหมดกรุงเทพมันจะไม่ใช่แหล่งการพัฒนาอีกแล้วจากนี้ไปจะไปพัฒนาในต่างจังหวัดหมดเลยไม่น่าเชื่อนะครับค่าแรง300 บาทเป็นนโยบายที่จะด้วยฟลุกหรือว่าด้วยคิดไว้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่กลายเป็นนโยบายที่ ปรากฏว่ามัน work นะตอนนี้เชื่อไหมครับหลายคนคิดว่าถ้าราคาแรงเรา300 บาทเนี่ยวิต่างประเทศต้องย้ายไปอยู่เขมร
อืม
ปะทุกคนต้องคิดอย่างนั้นปรากฏว่ามีจริงนะฮะมีคนคิดก็มีหลายบริษัทไปคิดก็ไปเกิดที่เขมรจริงๆแต่ที่ผมคุยล่าสุดเนี่ยก็คือบริษัทมินิแบร์ที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ย้ายไปอยู่ที่กัมพูชาฮะ
อืม ครับ
เข้าใจว่ามิตรผลซะด้วย
ย้ายแต่มิตรผลเป็นของคนไทยแต่ถ้าต่างประเทศเนี่ยย้ายไปอยู่กัมพูชาด้วยความที่ว่าจะค่าแรงของเราแพงใช่ปะอยากไปได้ค่าแรงถูกคุณเชื่อไหมครับพอไปถึงที่นู่นปุ๊บเนี่ยเขาหาคนงานไม่ได้ฮะ
เออ
เพราะอะไรฮะ
คนงานอยู่ไทยเหรอคะ
ถูกฮะ300 บาททั่วประเทศฮะ เพราะสาม
แต่เรื่องจริงเพราะว่า
เรื่องจริง
มีน้องคนนึงไปทำก่อสร้างเขาบอกว่าแรงงานไม่มีฝีมือก็จะเอา300รวมทั้งเขมรก็ 300
เขมรก็เลยเข้ามาประเทศไทยฮะเขาไปผลิตที่นู่นเอ้าคนงานไม่หายหมดเลย มาตั้งอยู่เมืองไทยกลายเป็นว่าเขาต้องย้ายกลับมาที่นี่ฮะแล้วคนย้ายมาอยู่ตามตะเข็บชายแดนโรงงานอุตสาหกรรมจะย้ายอยู่ตรงนี้เพราะโลจิสติกเราดีกว่าโลจิสติกเราดีกว่าเวียดนามด้วยดีกว่าลาวดีกว่าพม่าดีกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะวิ่งเนี่ยเขาจะไม่วิ่งออกไปที่ประเทศเหล่านั้นฮะเขาจะวิ่งมาที่ตะเข็บชายแดนแล้ว300 บาทแล้วดึงพวกเขมร พม่าลาวเข้ามาทำงานตามตะเข็บชายแดนของเรามาสร้างความเจริญให้กับเราไม่รู้เป็นนโยบายที่มันฟลุก หรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้อ่ะแต่มันเกิดขึ้นแล้วฮะมันเกิดขึ้นแล้วคือคนเขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยกันหมดเลยแล้วกลายเป็นเดือดร้อนพม่าเดือดร้อนกัมพูชานะฮะตอนนี้เดือดร้อนลาวด้วยต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำน่าสงสารเขาอ่ะ
อืมอืม อืม อืม
แล้วเขาขึ้นไม่ได้อ่ะ เขาขึ้นไม่ได้เขาไม่สามารถขึ้นได้เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ ทนกับไอ้ค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นได้อะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าไปตามตะเข็บชายแดนไอ้ด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วก็เรื่องของการเจริญเติบโตของ AEC ตามตะเข็บชายแดนของเราเจริญเติบโตจะเจริญพอจะเจริญมากคุณเห็นอุดรไหม คุณใครเคยอุดรจะรู้เลยใช่ป่ะครับว่ามันเจริญขึ้นมาขนาดไหน
คือตอนเมื่อ2 ปีก่อนถ้าไปอุดรนะคะก็จะมีแค่ศูนย์การค้าอยู่แค่ตรงข้างๆโตเกียวนิว
เออ
นะคะไปใหม่นี่มีเป็นมอลล์นะคะ
มอมี UB Tower UB
ที่เป็น UB Tower ซึ่งคุณหมอบอกว่าเอ๊ะถ้าเราเคยคิดนะคะว่าโอ้โหเป็นมอลล์แถวๆบ้านแบบในกรุงเทพเยอะแยะเนี่ยต้องบอกว่าอุดรใหญ่กว่ามากนะคะแล้วในนั้นก็จะมีร้านไวน์นะคะ
Plaza ชอบ
ร้านไวน์นะคะ
กินเยอะ
แล้วก็มีร้านทำผมนะคะซึ่งปรากฏบอกว่าจริงๆไม่ได้มีโอกาสแวะแต่น้องในทีมพี่กวีเนี่ยค่ะบอกว่าพี่จูต้องไปดูร้านทำผมนี้เนี่ยถ้าไปดูถึงสภาพนะพี่จูจะคิดว่ามันต้องเปิดที่ทองหล่อเราก็แบบปกติเราเข้าร้านทำผมแถวบ้านค่ะไอ้ทองหล่อเป็นไงก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะเขาพาวนไปให้ซึ่งเป็นร้านทำผมที่แบบว่าไฮโซมากๆนะคะตกแต่งแบบ
โอ้ที่อุดร
ที่อุดรแล้วก็พอถามเขาบอกว่าเอ๊ะแล้วใครมาทำนะคะจริงๆอุดรนี่เป็นเมืองเศรษฐีอยู่แล้วนะคะถ้าในภาคอีสานนี่อุดรนี่รวยสุดๆนะคะแต่เขาบอกว่านอกจากในคนอุดรแล้วก็คือคนลาวค่ะนะคะที่ข้ามเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอุดรตอนนี้คือแบบว่าตรงไอ้มอเขานี่คือเจริญสุดๆมีอิชิตันมีไอ้โออิชิตันมี
ครับ
มีโออิชิ
โออิชิมีในส่วนของตัวสตาร์บัคมีทุกอย่างค่ะ
คุณมีในกรุงเทพเหรอครับไม่ได้ต่างกันแล้วคนที่เห็นช้อปปิ้งอยู่ในห้างอะครับอย่าคิดว่าคนไทยนะฮะ ที่ช็อปเยอะๆนะคนลาวทั้งนั้นนะครับ คนลาวขับรถหรูกว่าเรานะฮะลองเข้าลาวดูฮะมินิคูป แลนด์โรเวอร์เฮ้ยกูยังไม่ได้ขับเลย
ไม่เขาบอกว่าเขมรก็เล็กซัสทั้งนั้นนะพี่
โอ้ไม่ได้เนี่ยจากใครบ้างข้ามไป
อันนี้ไม่รู้ค่ะนะคะ
อ่า
รวมถึงที่ดินด้วยที่ขายด้วยค่ะ
อ่ะ จับอาวุธเลยป่ะคุณออกไปพูด
ใช่ผมฟังรออยู่เนี่ย ผมว่าคุณวีพาไปไหนแล้วผม หุ้นตัวไหนเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงพื้นฐานดีผมก็รอฟังอยู่
ไม่คือที่ต้องการปูพื้นเนี่ยไม่ต้องการให้กลับมาด่ากันทีหลัง
อ่า
ว่าเรากำลังเล่นธีมนี้อยู่นะเราธีมที่เราวิ่งกระจายไปต่างจังหวัดธีมที่ว่าธุรกิจคนแก่ไม่ใช่คนสูงอายุมันจะต้องมานะครับผมก็เลยมองตรงนี้ฮะผมก็พยายามนำตารางตรงนี้มา เข้าใจว่าหลายเดี๋ยวใครจะเอาพอไปเดี๋ยวส่งให้ได้นะครับส่งให้ได้เดี๋ยวก็ไปที่บูธของบล.กสิกรไทยเปิดพอร์ตเดี๋ยวเราส่งให้เลยนะฮะ ขายของเสร็จเลยนะครับเปิดปุ๊บเนี่ยวันพุธได้เทรดเลยนะฮะ นี่คือกลุ่มที่ผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ยังไงได้ประโยชน์จาก infrastructure ที่จะสร้างไปแล้วความเจริญจะกระจายออกต่างจังหวัดใครบ้างที่จะได้ประโยชน์เรื่องราวแบบนี้
หุ้นกลุ่มก่อสร้าง
ใช่เดี๋ยวถึงไหนแล้วเนี่ยก็รู้นี่เนาะ
ก็พยายามฟังอยู่เนี่ย
นะฮะ
อ้อมไปไกลอ่ะ
นะธุรกิจอาหารเราคิดว่าประเทศไทยได้เปรียบป่ะธุรกิจอาหาร คิดว่าธุรกิจอาหารเราเป็นฮับไหมฮะ เป็นแน่นอนถูกป่ะธุรกิจอาหารต้องบอกนิดนึงนะครับเราอย่างธุรกิจเอากุ้งส่งออกเนี่ยเชื่อไหมเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของการกุ้งส่งออกที่ประเทศไทยนะครับ เทคโนโลยีอันดับหนึ่งของการส่งออกที่ประเทศไทยนะครับคนที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยจะมี C Fresh กับ CPF
อืมอืม
ที่เป็นเจ้า
อืม
ถ้าปลาทูน่าต้องถ้าเจ้าโลกเลยไม่ใช่เจ้าโลกผู้นำโลก ของปลาทูน่าเลยเนี่ย
ของเรา
ก็เรานะฮะก็คือของโลกด้วยก็
อันดับหนึ่งของโลกแล้วก็เรา
TUF เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นธุรกิจเกษตรเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นธุรกิจที่ยังไปได้อย่างเช่นถ้าผมมองตอนนี้ราคายังไม่แพงคือ CPF โรงพยาบาลธุรกิจบริการผู้สูงอายุมากขึ้นเราเป็นฮับการวิ่งผ่านอะไรพวกนี้ธุรกิจโรงพยาบาลยังไงก็มาสังเกตไหมครับ BGH แพงแล้วแพงอีก แพงแล้วไม่ลงเพราะหมอประเสริฐแกตั้งใจอย่างนี้ครับแกตั้งใจจะให้ประเทศไทยมีแค่2โรงพยาบาลเท่านั้น ถูกป่ะหนึ่งคือโรงพยาบาลรัฐ สองคือโรงพยาบาลเอกชนเกี่ยวอะไรวะ แต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแกตั้งใจว่าต้องเป็นของแกคนเดียวไง
อีกไงคะ
ถูกไหมคือนั่นผมว่านี่เป็น passion ของหมอประเสริฐเลยอะคือใครมากูซื้อหมดอะนะครับซึ่งผมเชื่อว่าโรงพยาบาลเนี่ยถ้าคุณซื้อ BGH เนี่ยจะเป็นพ่อของทุกสถาบันจริงๆเขาจะซื้อโรงพยาบาลเล็กๆเต็มไปหมดเลยฮะนั่นคือการเติบโตและความฉลาดของ BGH คืออะไรรู้ป่ะความฉลาดของ BGH คือ เขาตอนนี้คุณเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยโดน margin เนี่ยประมาณ 40% นะ คุณเสียค่ายาคุณเสียค่าอะไรแล้วบริการเนี่ยเสีย margin ประมาณ 40% แต่โรงพยาบาลขนาดเล็กที่คุณหมอประเสริฐไปซื้อจะอยู่ประมาณ 30% ที่คิด margin อยู่ นั่นคืออะไรฮะเมื่อเขาซื้อเสร็จปั๊บเขาไปปรับปรุงเสร็จแล้วเขาขึ้นมาเป็น 40% ไง เพราะฉะนั้นกำไรของโรงพยาบาลขนาดเล็กๆที่เขาไปซื้ออิเล็กเคขาเต็มไปหมดเนี่ยมันจะขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะทำให้กำไรเนี่ยวิ่งเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพมากขึ้นแล้วมันจะทำให้กำไรเพิ่มขึ้น EPS หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นก็จะเพิ่มขึ้น PE มันก็จะลดลงราคาขึ้นมา150 บาทจากประมาณ80 บาทคุณเชื่อไหมครับ PE เท่าเดิมฮะ วันนี้ PE ของโรงพยาบาลกรุงเทพก็20 เท่านะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยจากเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วทั้งที่ราคาหุ้นขึ้นมา 100% นี่ฮะกลยุทธ์นี้แล้วเขาเพิ่งไปซื้อกรุงธนมาอีกฮะแล้วเขากำลังจะปรับกรุงธนให้คิดมาจิ้น 40% เพราะฉะนั้นจากนี้ไปโรงพยาบาลจะแพงฮะ แพงทั้งแผ่นดิน มันจะแพงทั้งแผ่นดินฮะนั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องซื้อประกันถูกไหมมันไม่แปลกใจทำไมจริงๆไม่อยากจะพูดชื่อหุ้นเขานะครับแต่เขาขึ้นมาเยอะจริงแล้วเป็นหุ้นที่ผมชอบตัวหนึ่งแต่เป็นคู่แข่งกับเราคือไทยพาณิชย์ประกันชีวิต แต่ไม่อยากจะพูดว่าเมืองไทยประกันชีวิตไม่เข้าตลาดหุ้นขึ้นมาจาก700เป็น 1,200 นะฮะภายในระยะเวลาแค่2 เดือน 700เป็น1,200ในภายในเวลา2 เดือนด้วยเหตุผลของอะไรฮะคือด้วยโรงพยาบาลแพงประกันชีวิตมันก็มาฮะแต่ประกันชีวิตในประเทศไทยมีซื้อได้2ที่คือ
อืม
BLA กับคือกรุงเทพฮะกับนี่รอเมืองไทยอยู่ นะฮะเมืองไทยประกันชีวิตของสหกรณ์แล้วก็ของไทยพาณิชย์ก็เลยขึ้นกันจังเลยเพราะว่าประกันชีวิตมันก็จะมา โรงแรม การเป็นฮับโรงแรมต้องเกิดแน่ๆสังเกตไหมครับโรงแรมยิ่งแพงก็ยิ่งแพงมิ้น Minor International ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยนะครับ Sizzler Swensen's ที่สร้างคอมพานีเนี่ยที่ผมเป็นเจ้าของอยู่แล้วผมก็จะบอกลูกตลอดทั้งห้างของกูหมดเลยนะ คือทั้งห้างนี่ของผมหมดเลยนะฮะพูดจริงนะผมเป็นเจ้าของ CPN ผมเป็นเจ้าของมิ้นผมเป็นเจ้าของ CENTEL คุณลองนึกเดินเข้าห้างภูมิใจป่ะ คุณเดินเข้าห้างเซ็นทรัลคุณภูมิใจไหมฮะภูมิใจห้างนี่ก็ของฉัน C1 Sizzler Swensen's Dairy Queen โอปองแปงเฮ้ยโอแปงไม่ได้ซื้อ <laughs> มิสเตอร์โดนัท คือโออิชิก็ของเราอ่ะคือมันเป็นของเราทั้งหมดเลยอ่ะคือเดินไปที่ไหนเราก็รู้สึกมีความสุขว่าเราได้เห็นธุรกิจของเราแต่หมดเดินไปที่ถนนเราเจอเซเว่นอีเลฟเว่นเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่ก็ของเราอีกอ่ะ เจอแฟมิลี่มาร์ทไม่ซื้อนะครับอย่าหวังจะได้กินผม
เล็กไป
คือไม่ใช่เล็กไปฮะเราจะต้องซื้อของของเราเท่านั้นก็จะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเดียวแม้กระทั่งโค้กกระป๋องหนึ่งยังก็อุตส่าห์ดอกเถอะเดินไปนู่นน่ะเพราะมั่นใจว่าเดินอีกหน่อยนึงต้องเจอเซเว่นแน่ๆถ้าเจอแฟมิลี่มาร์ท เพราะเซเว่นเขาใช้กลยุทธ์อะไรฮะหมากล้อมไงคือถ้า convenience store เกิดมาที่ไหนเนี่ยคุณต่อศักดิ์ใช้หมากล้อมเลยฮะล้อมหน้าล้อมหลังล้อมซ้ายล้อมขวาล้อมไม่หมดมึงตายเมื่อไหร่กูยอมกูยึดเลย นี่คือวิธีของจริงๆเซเว่นคือใช้วิธีนี้ถูกป่ะครับง่ายๆฮะแล้วใครจะไปกินเขาได้ล่ะคือหุ้นพวกนี้มันคือยิ่งแพงแล้วยิ่งแพงอีกนี่คือไม่ผมพูด CPO ไปแล้วถูกป่ะคือพูด CPN ไปแล้วนั่นคือค้าปลีกครับที่จะไปต่างจังหวัดโรบินเนี่ยนะสังเกตไหมไม่ยอมลงคุณคิดว่าโรบินในกรุงเทพคนไม่เดินใช่ไหมฮะคุณลองไปดูโรบินต่างจังหวัดสิครับถล่มทลายโรบินไปเปิดที่ตรังครับขายไม่ทันครับของหมด shelf
อืม
มันคือต่างจังหวัดคุณต้องไปลองเดินบ้างนะคุณจะรู้ว่ามันเจริญขนาดไหน
อืม
แล้วโรบินไปเปิดต่างจังหวัดเนี่ยของหมดไม่เหลือซากนะพวกนี้คือหุ้นที่แบบอย่างเมเจอร์ที่ไปเปิดจะไปเปิดโรงหนังที่กัมพูชาแล้วคุณเชื่อไหมต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็นเก้าอี้ไม้จะหมดไปนะฮะโรงหนังเก้าอี้ไม้เนี่ยพัดลมเป่า
อืมอืม
ลม ปลิวเนี่ยมันจะไม่มี
เมเจอร์จะไปหมดเออ
แล้วมันจะเป็นเทรนด์ของโรงภาพยนตร์รุ่นใหม่ๆแล้วแล้วถามว่ากลัวแผ่นผีไหมถ้ากลัวป่านนี้โรงหนังเขาไม่ทำกำไรขนาดนี้หรอกเพราะว่าแผ่นผีมีนานยังฮะ
อืมมีนานแล้ว
มีนานแล้วเดี๋ยวนี้โหลดบิดโหลดไปเลย แต่คนแบบแรกคือพอคนต่างจังหวัดปุ๊บเนี่ยพอโรงหนังไปปุ๊บเนี่ยคนอยากได้ experience นะ
อืม
experience ของการเป็นโรงภาพยนตร์อ่ะคุณมีคนคุณมีแฟนเนี่ยเฮ้ยมาโหลดบิดกันมานั่งดูกัน
อืม
ผมก็คิดเรื่องอื่นแล้วอ่ะ นั่นคือว่าแต่คือพอมีแฟนก็อยากจะบิวว่าไปดูหนังโรงหนัง
ไปโรงหนังเออ
มันเป็นเรื่องปกติคือ behavior ของคนเนี่ยนี่คนกินข้าวบ้านน้อยลงถูกป่ะ
อืม
รุ่นอาม่าเรากินข้าวบ้านเพราะอาม่าทำอร่อยไงพอรุ่นแม่เราก็ทำอร่อยน้อยลงไงพอรุ่นเราแม่งไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
อืม
แล้วลูกเราเลยไม่หวังเลยฮะแค่เข้าไมโครเวฟมันยังยากอ่ะ แกะถุงเข้าไมโครเวฟยังยากอ่ะคิดดูอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ยากมันไม่ยากเพราะ
อืม
behavior คนจะเปลี่ยนมันก็จะออกไปกินข้าวข้างนอกมันค้าปลีกสังเกตไหมห้องแถวจะต้องตายฮะ ใครมีห้องแถวตายหมดเดี๋ยวนี้โบเบ้คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าห้องแถวโบเบ้ตายหมดไปเกิดโบเบ้ทาวเวอร์
อืม
คือผมอยู่กับธุรกิจโบเบ้มา20 กว่าปีพ่อผมทำธุรกิจโบเบ้จนต้องเลิกไปเพราะว่ามันไม่ได้แล้วธุรกิจห้องแถวมันวิ่งไปที่พลาซ่า
อืม
นั่นคือ CPN ทั้งนั้นเลยแล้วคุณเชื่อไหมครับ CPN ตอนนี้ยึดหัวหาดแทบทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วนะครับ ไม่มีเดอะมอลล์กรุ๊ปก็ไปไม่ได้ครับ SF หรือ SF ที่เป็นเจ้าของเมกะบางนาก็ไปต่างจังหวัดไม่ได้ครับคำตอบเดียวกันครับ CPN มันไปหมดแล้ว แล้วถ้าไม่ซื้อ CPN มันไม่รู้จะซื้อไหนแล้วอ่ะ
เพราะว่าเปิดตั้งแต่เชียงรายลำปางพิษณุโลกสุราษฎร์
นี่จะไปกดหาดใหญ่เปิดไม่น่าเชื่อนะครับเซ็นทรัลจะเปิดหาดใหญ่ฮะหาดใหญ่นี่ปราบเซียนนะครับ หาดใหญ่นี่ปราบเซียนมากนะครับแล้วใครคิดว่าหาดใหญ่ไม่มีเงินนี่คิดใหม่นะฮะโอ้
หุ้นอสังหาเป็นไงฮะ
คุณเข้ามาแล้วเลยกันนะ <laughs> รับเหมาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเทรนด์ของเขากำไรยังไม่มานะครับแต่ว่าตัว CK เนี่ยถ้าจะมีไว้ส่วนหนึ่งก็ไม่เป็นไรคุณผู้ประกอบการตรงนี้ครับผมมี PS ก็คือพฤกษา AP จะสิริก็ได้นะครับแต่ผมเลือก AP เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะราคาหุ้นยังไม่ขึ้นและยังไม่ไปต่างจังหวัด แต่ Asia Property มีโอกาสที่จะไปต่างจังหวัดคุณสังเกตเห็นไหมเดี๋ยวนี้คอนโดในต่างจังหวัดหมดเร็วไหมฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับอุดร หมดสิริเป็นเจ้าเดียวนะครับที่กล้าไปหาดใหญ่ แล้วเชื่อไหมครับคนที่ซื้อคอนโดที่หาดใหญ่ไม่ใช่คนหาดใหญ่ครับเป็นคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ซื้อเพราะกลัวระเบิด อันนี้เรื่องจริง
อืม
แล้วคอนโดเต็มเลยฮะทั้งที่คอนโดแม้กระทั่งแลนด์เฮาส์ไปหาดใหญ่ยังไม่กล้า เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่เคยไม่กล้าไปต่างจังหวัดเนี่ยจะเริ่มกล้าแล้วเพราะว่าหาดใหญ่ก็ขายได้เดี๋ยวนี้หัวหินไม่ต้องพูดถึงพัทยาเดี๋ยวนี้ครับเดียววันเดียวเต็มเดี๋ยวนี้สิริมันกลับมาใหม่แล้วนะครับสิริวันเดียวหมด ต่อยกันเพราะว่าแย่งบัตรคิว
เออ
โอ้มันจะเอาขนาดนั้น
ใช่ใช่
แย่งชั้นยังเอากันเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้มีเทรนด์ใหม่ครับซื้อคอนโดเพราะอยากจะได้ฟิตเนสกับสระว่ายน้ำ <laughs> เฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเว้ยมันคือความสะดวกสบายของชีวิตคุณเต้ยก็ซื้อคอนโดเพราะอะไรเพราะมันความสะดวกสบายของชีวิตเพราะฉะนั้นจากนี้ไปความสะดวกสบายมันจะวิ่งเข้ามาก่อนเพราะ behavior หรือว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปฮะมันไม่ได้เป็นแบบเดิมอีกแล้วเราต้องตามเทรนด์ตรงนั้นให้ทันนะฮะส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับ มีโรงไฟฟ้ามียานยนต์ผมเฉยๆนะครับผมจะสนใจหน้าแรกตรงนี้มากกว่าเป็นหุ้นที่ถ้าคุณถือยาวแล้วตามเทรนด์ของ AEC ตามเทรนด์ของพฤติกรรมผู้บริโภคตามเทรนด์ของ โครงสร้างของประชากรของประเทศไทยหุ้นพวกนี้มันเป็นการเติบโตในระยะยาวได้แต่คำถามว่า คุณต้องอยากคุยเรื่องรูปนี้ไหม เดี๋ยวผมขอแชร์ตรงนี้แล้วผมจบแล้วผมไม่พูดละ <laughs> 4P ที่ในปี 2030 ที่ทาง National Intelligence Council เนี่ยเขาแชร์ให้กับโลกนะครับ เขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆเขา forecast เยอะมากนะครับไปเปิดใน Google ก็ได้นะครับ Global Trend เราก็จะเจอ paper ฉบับนี้ประมาณ Yellow Pages ลองไปอ่านดูผมก็นั่งอ่านดูครับก็เปิดติดไปหลายเล่มอยู่เหมือนกัน